สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องสำคัญสำหรับใครที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเองนั่นคือการขอสินเชื่อบ้านการขอสินเชื่อบ้านถือเป็นหนึ่งในขั้นตอนสำคัญที่สุดเพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถซื้อบ้านด้วยเงินสดการรู้วิธีเตรียมตัวให้พร้อมจะช่วยให้โอกาสการอนุมัติสินเชื่อเป็นไปได้ง่ายขึ้นและยังช่วยให้คุณได้เงื่อนไขที่เหมาะสมที่สุดเริ่มจากข้อแรกการตรวจสอบเครดิตบูโรก่อนยื่นขอสินเชื่อคุณควรเช็คประวัติทางการเงินของตัวเอง ให้เรียบร้อยหากมีหนี้เสียค้างอยู่ต้องรีบเคลียร์ให้หมดก่อนเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อมาคือเรื่องรายได้และภาระหนี้ธนาคารจะพิจารณาความสามารถในการผ่อนชำระจากรายได้ต่อเดือนและหนี้ที่มีอยู่โดยทั่วไปแล้วภาระหนี้รวมไม่ควรเกิน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดสิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือการเตรียมเอกสารประกอบการกู้เช่นสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนรวมถึง statement ย้อนหลังหกเดือนและสัญญาจะซื้อจะขายบ้านอีกประเด็นที่หลายคนมักมองข้ามคือเงินดาวน์และสัดส่วนสินเชื่อโดยทั่วไป ธนาคารจะปล่อยกู้ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขอ หายบ้านซึ่งหมายความว่าคุณต้องเตรียมเงินดาวน์ไว้ล่วงหน้าสุดท้ายอย่าลืมเปรียบ Lord Botto Crypto News Update ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Lord Botto Crypto News Update ประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เรามาเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในโลกคริปโตกันครับเริ่มต้นกันที่ราคาเหรียญเด่นบิตคอยน์ยังคงทรงตัวเหนือระดับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ดอลลาร์โดยมีแรงซื้อสลับกับแรงขายทำให้ตลาดแกว่งตัวอยู่ใกล้แนวต้านสำคัญขณะที่อีเธอเรียมยังยืนเหนือ สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์สะท้อนแรงเชื่อมั่นของนักลงทุนในตลาดต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของ BitMEX ข้อมูล on-chain ล่าสุดเผยว่าผู้ถือบิตคอยน์ระยะยาวได้ขายทำกำไรไปแล้วกว่า สามจุดสอง ล้านบิตคอยน์ซึ่งถือว่าสูงกว่ารอบปี สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้สัญญาออปชั่นบิตคอยน์และอีเธอเรียมที่กำลังจะหมดอายุในสัปดาห์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เพิ่มแรงกดดันต่อตลาดหันมามองไทยคริปโตกันบ้างสำนักงานกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เดินหน้าโครงการ Sandbox เพื่อทดสอบการใช้คริปโตในการท่องเที่ยวเปิดทางให้นักท่องเที่ยวสามารถแปลงคริปโตเป็นเงินบาทได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนับว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของประเทศไทยในเวทีสินทรัพย์ดิจิทัลด้านเว็บสามและ เอ ไอ เริ่มมีสัญญาณชัดเจนว่าผู้ไม่หวังดีนำเอเย่น เอ ไอ ไปใช้ในโจมตีทางไซเบอร์ ทั้ง phishing และ social engineering ผู้ใช้งานคริปโตจึงควรเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นฝั่ง DeFi สายตาทั้งหมดจับไปที่ แอล วี สี่ ซึ่งใกล้เปิดตัวเต็มทีพร้อมการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ ที่จะเปลี่ยนโครงสร้างสถาปัตยการปล่อยกู้ขณะที่ Uniswap ก็เดินหน้าทดสอบการเก็บค่าธรรมเนียมในโปรโตคอลจริงซึ่งอาจสร้างรายได้ใหม่ๆ ให้กับ DAO ในอนาคตสำหรับ GameFi Pixels ยังขยายฐานผู้เล่นต่อเนื่องล่าสุดเข้าร่วมโครงการ Stake ของ Binance เพิ่มความน่าสนใจให้โทเค็น Pixel มากขึ้นมีมคอยอย่างชิบะอินุยังคงสร้างกระแสเมื่อวานรายใหญ่เคลื่อนย้ายเหรียญกว่า สาม ล้านล้านโทเค็นออกจากกระดานเทรดเป็นสัญญาณว่ากำลังเก็บสะสมในรัฐ ยะยาวข่าวเด่นด้านความปลอดภัย บี ที ซี เธอกระดานซื้อขายคริปโตถูกแฮ็กสูญเงินไปกว่า สี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ รวมถึงโปรเจกต์ โอดิน ดอท เอฟ ยู เอ็น ที่ถูกเจาะระบบสูญเสียเงินไปอีกหลายล้านนี่คือเครื่องเตือนใจว่าความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ และปิดท้ายกันที่บล็อกเชน Layer หนึ่งและ Layer สอง Base จาก Coinbase ยังคงเติบโตเร็วส่วน Arbitrum เริ่มสร้างรายได้จริงจากระบบ Tempus ในขณะที่ Optimism เตรียมปลดล็อกโทเค็นรอบใหม่ สิ้นเดือนนี้สรุปประจำวันนี้ตลาดยังแกว่งตัวในกรอบสัญญาณจาก Big Main และ Option ยังคงกดดันแต่ไทย เองกำลังสร้าง Use Case ใหม่ๆ ให้คริปโตใช้งานจริงฝั่ง DeFi และ แอล สอง กำลังเข้าสู่เฟสสร้างรายได้ชัดเจนนี่คือทั้งหมดจาก Lord Botto Crypto News Update ประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วพบกันใหม่ในการอัปเดตครั้งต่อไปครับอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขของแต่ละธนาคารเพราะความแตกต่างเพียงเล็กน้อย อาจทำให้คุณประหยัดเงินผ่อนในระยะยาวได้มาก ดังนั้นหากคุณกำลังวางแผนจะซื้อบ้าน การเตรียมตัวล่วงหน้าอย่างรอบคอบจะช่วยให้การขอสินเชื่อเป็นเรื่องง่ายขึ้น และทำให้คุณเข้าใกล้ความฝันที่จะมีบ้านเป็นของตัวเอง